เช็คดวงความรักก่อนนอนเช่นเคยค่ะ ในค่ำคืนนี้ไพ่หมอดาวจะบอกอะไรกับคุณเรื่องความรัก น้อมจิตน้อมใจไปกับหมอดาวนะคะ ใครที่กำลังมีความรัก หรือความรักกำลังเกิดขึ้นในจิตใจมาฟังกันว่าจะเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่า จะตรงกับลีลาชีวิตคุณไหมนะคะ ไพ่หมอดาวจะบอกอะไรคุณเรื่องความรักในค่ำคืนนี้ โอ้โห อกหักรักคุดตุ๊ดเมินหรือเพิ่งทะเลาะกับแฟนมาคะเนี่ย เจ็บปวดมากนะคะ หรือที่ผ่านมาเนี่ยคุณมี ประสบการณ์ที่แย่มากๆเรื่องความรักนะคะ เคยกระทำ เคยโดนทำร้ายจิตใจมาอย่างสาหัส แล้วยังไงต่อ แต่ใดๆนะคะ ดวงคุณยังมีบุญวาสนาดีนะคะ ถ้าคุณจบกับคนเก่าแบบสนิทแล้วแน่นอนค่ะ คนดีๆ พระเอกขี่ม้าขาวกำลังรอคุณอยู่ ไม่ไกลไม่ไกล จะมีคนเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณโดยเฉพาะ คนใกล้ตัวหรือคนทางไกลนะคะ เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ คนใกล้ตัวก็คือคนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนที่ทำงานหรือคนแถวบ้านหรือ ต่างชาติไปเลยนะคะ ไพ่ใบที่สองหมายถึงว่าแต่ที่แน่ๆนะคะ คนที่จะเข้ามานี้จะมาเยียวยาจิตใจคุณนะ จะมาเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ แต่บุคลิกท่าทางอาจจะเป็นพ่อพระ แม่พระ เขาจะไม่รีบร้อน เขาจะค่อยเป็นค่อยไป เนิบเนิบช้าช้าได้พาเล่มงาม เขาจะไม่ลุกคุณด้วยนะคะ เขาจะมาในรูปแบบ มีความห่วงใยนะคะ มาดูใบสุดท้ายของหมอดาวซีความรักของคุณว้าวนะคะ หมดกรรมแล้วแหละนะ เรื่องความรัก คุณหมดกรรมแล้วนะคะ เทวดากำลังให้พรเรื่องความรักอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีบ่วงกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักที่แย่ๆเนี่ย ถ้าใครกำลังอกหักอยู่หรือกำลังเจ็บอยู่นะ แน่นอนค่ะ ไพ่หมอดาวบอกคุณในเรื่องความรักในค่ำคืนนี้คือคุณจะได้เจอคนที่เคยทำบุญร่วมกันนะคะ คนที่มีบุญวาสนาต้องกัน เขาคนนั้นจะเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณมาอุปถัมภ์คุณนะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบ ผู้ใหญ่ดูแลเด็กนะคะ อุปถัมภ์ค้ำชูเรื่องการเงินและการดูแลเยียวยาจิตใจหรือกำลังใจที่ดีของคุณแน่นอนนะคะ เขาคนนี้ที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นสายบุญนะ เป็นพ่อพระ แต่ความรักของคุณครั้งใหม่เนี่ยจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เหมือนฟ้าประทาน นะ จะเป็นความรักเหมือนฟ้าเป็นฟ้าฟ้าประทานนะคะ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่เด็กๆที่จะมาล้อเล่น แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะค่อยเป็นค่อยไป จะไม่ บูมบามเหมือนที่ผ่านมานะคะ ทุกอย่างจะไปช้าๆเนิบๆ แต่จะมั่นคง จะเป็นรักที่ดีนะคะ อ่ะ แน่นอนค่ะ ใครที่กำลังเจ็บปวดมาอีกไม่นานจะมีคนลักษณะนี้เข้ามาแน่นอน ขอให้พลังงานไพ่กองนี้หรือคลิปนี้เป็นพลังงานของใครก็ตามที่กำลังเจ็บ หรือกำลังถูกทำร้ายจิตใจมาอย่างแสนสาหัส คุณจะมีคนเข้ามา เยียวยาหรือ support จิตใจคุณแล้วนะคะ คุณจะ ได้เจอ คนที่ใช่ของคุณ คนที่ทำบุญร่วมกับคุณมาจริงๆ แต่เขาคนนั้นจะเป็นคนที่จิตใจเยือกเย็น อบอ้อมอารีนะคะ แล้วก็มีความเมตตามากๆเลยนะคะอ่ะขอให้โชคดี ขอให้ได้เจอไวๆนะคะ ขอให้เป็นรักของคุณ สำหรับใครที่เพิ่งอกหักมานะคะ โชคดีค่ะ ขอให้เจอรักที่ดี รักที่จริงใจ และรักที่อุปถัมภ์ค้ำชูกันนะคะ โชคดีค่ะ